สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ในแมปของ AI นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เพิ่งคุยกับหมอไป อย่าเรื่องมากดีกว่า ไปหาข้าวกินตอนเช้า เออ จอดนี่แหละไปความรู้สึกจริงๆ ขอแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น ขอบคุณมา อันนี้เป็นแมปของ AI นะคะ ซึ่งเราสามารถคุยกับ AI ได้นี่เสียงเบอร์เป๊ะๆเลยจำได้แม่นเลย <laughs> ทำแรงขนาดไหน ถึงเป็นอย่างนี้ให้มันมันเอามาเอามา ขอบคุณโอเคได้เวลาขอบคุณ โอเค เราต้องนั่งกินใช่ไหมซื้อดิมา ถ้าขนาดนี้ไปหาหมอเถอะ ดูสิเพิ่งไปหาหมอจะมาอะไร โอ้ยังเยอะ ดูสิ กินไปเลย วันนี้เราอ้วนแล้วนะ สวัสดีเธอชื่ออะไร เราอ้วนแบบนี้ เธอชื่ออะไร หมายถึงชื่อไม่ใช่หมายถึงสมญานาม มันโง่แล้วแหละทุกคน ดูดิ ลองขึ้นไปบินบนฟ้า ตกเขาดีกว่าที่เราแกล้งหมอ โอ้ขอยังตกเขาได้เหรอ ปิ้วเราได้ไปแกล้งหมอดีกว่า ตกเขามา ตกเขา ตกเขามันไม่ได้เจ็บแต่มันตาย น่ากลัวแต่ทำไมตอนตกเขาแล้วมันไม่ตาย ขอบคุณที่ให้คำแนะนำ เดี๋ยวคนนี้มันไม่พูดโอเค จะกลับยังไงก่อนวับมารถกดแรกทำเราจะลงคลิปทำกัดกฎหมายจริงซึ่ง เราต้องเลี้ยวรถให้ถูกที่ทุกคนโอ้ อันนี้คือผิดกฎหมาย แกล้งว่าถูกกฎหมายก็ผิดกฎหมายไปเลยเย้เดี๋ยวมีหลังบ้านอีกเหรอ บายบายอีจอบาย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 ขอเฟรนช์ฟรายหนึ่ง บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ.